أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตาม รับชมรับฟังรายการ ทุกๆท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับ เรากำลังอยู่กับเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องอุซูล พี่น้องจำคำว่าอุซูลไปเลย ศัพท์เนี่ยนะเราเรียนภาษาเนี่ยเราจำศัพท์มากกว่านี้เยอะพี่น้อง นะเรียนเราจำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และสิ่งใหม่ๆที่มันสำคัญในเรื่องศาสนาอย่างเรื่องอุซูลทำไมเราจะจำศัพท์ ตัวหนึ่งไม่ได้อุซูลคืออะไรคือสิ่งที่ต้องเชื่อในแบบเดียวห้ามมีสองทัศนะมีแบบเดียวเท่านั้น เนี่ยอุซูล แล้วถ้าใครเห็นต่างล่ะ ก็ถือว่า ค้านมติเอกฉันท์ และการค้านมติเอกฉันท์นี่แหละ เป็นเหตุผลทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย เข้าด่านสองคือออกจากอะลิสซุนนะห์หรือไม่ก็เข้าด่านหนึ่งไปเลยสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไปเลย เพราะอะไรถามว่าถ้าคนคนหนึ่งจะออกจากอะลิสซุนนะห์ วันญะมาอะห์ภาษาเราคือเข้าด่านสองเนี่ย เนื่องด้วยสาเหตุอะไรอ่ะคำถามพี่น้องถามทวน คนคนหนึ่งจะออกจากอะลิสซุนนะห์วันญะมาอะห์กลายเป็นกลุ่มหลงผิด1ใน72ก็คือเข้าด่านสองอ่ะ เนื่องด้วยสาเหตุอะไร คำตอบคือ คนคนนั้นค้านสิ่งที่เป็นอุซูล คนที่ค้านสิ่งที่เป็นอุซูลอัตโนมัติก็คือหมายความว่าเขาค้านสิ่งที่เป็นมติเอกฉันท์ ค้านอิจมะค้านเอกฉันท์ นะครับ ค้านมติเอกฉันท์ แล้วก็คนคนหนึ่งจะถูกตัดสินว่าเข้าด่านหนึ่งคือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม เนื่องด้วยสาเหตุใด ก็เนื่องด้วยสาเหตุเดิมเหมือนที่ตอบตะกี้ก็คือค้านอุซูล หมายความว่าก็คือค้านมติเอกฉันท์อ้าวในเมื่อคำตอบทั้งด่านหนึ่งและด่านสองมันเหมือนกันเลยอ่ะก็คือจะเข้าด่านหนึ่งก็คือฝืนอุซูลค้านมติเอกฉันท์จะเข้าด่านสอง ก็ฝืนอุซูลค้านมติเอกฉันท์อ้าวแล้วตกลงจะรู้ได้ยังไงเนี่ยพี่น้องอาจจะถามว่าแล้วข้อไหนมันจะเข้าด่านหนึ่งไอ้ข้อไหนมันจะเข้าด่านสองอย่างไงมันจะถึงออกจากอิสลามตกมุรตัดอย่างไรจะถือว่าออกจากอะลิสซุนนะห์ไปจะรู้ได้ยังไงก็นี่ไงผมบอกแล้วทำไมเอาสลับหลังซอฮาบะห์เนี่ย ก็มั่วสิครับ ถ้าไม่ยึดแนวทางการอธิบายศาสนาของชาวสลับหลังซอฮาบะห์เนี่ยนะ ก็เละตุ้มเป๊ะเลยตอบไม่ได้เลยใครจะเข้าด่านหนึ่งใครจะเข้าด่านสอง เพราะ ชาวซะลาฟุสซอและห์หลังจากซอฮาบะห์ เขาสืบทอดความเข้าใจจากยุคซอฮาบะห์ขอย้ำนะครับชาวซะลาฟุสซอและห์ชาวซะลัฟเนี่ยว่าง่ายๆ หลังจากซอฮาบะห์เนี่ย เขาสืบทอดความเข้าใจจากยุคซอฮาบะห์มาอีกที ว่าอย่างไงถึงจะเข้าด่านหนึ่งเรื่องไหนถึงจะเข้าด่านสองเรื่องไหนถึงจะไม่เกี่ยวกับด่านหนึ่งไม่ด่านสองเลยเห็นต่างกันได้ ชาวซะลัฟหลังยุคซอฮาบะห์เขาสืบทอดความเข้าใจมาแล้วเขาก็เขียนเป็นตำรา อุซูลหนึ่งในนั้นคือตำราที่อาจารย์อามีนสอนอยู่ตำราชาวซะลัฟนั่นเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะพี่น้องตำราอุลามะที่อยู่ในยุคซะลัฟเขาสืบทอดความเข้าใจจากอาจารย์ของเขาแล้วก็สืบทอดความเข้าใจจากยุคซอฮาบะห์ ต่ออีกทีหนึ่งแล้วเขียนเป็นตำราให้มันชัดไปเลยอะไรที่จะเข้าด่านหนึ่งอะไรที่จะเข้าด่านสองให้ชัดไปเลยและเราเนี่ยก็ได้รับตำรานี้สืบทอดมาจนถึงยุคเราก็มาอ่านแล้วก็มาสอนให้พี่น้องรู้ นี่แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอา อุลามะอะห์ลิสซุนนะห์หรือชาวสลัฟก็ง่ายๆแล้วถ้าเราไม่เอาชาวซะลาฟุสซอและห์ หลังจากซอฮาบะห์ ศาสนามั่วเละเทะหมดแล้วเราก็เคยอธิบายไปแล้วมันมั่วยังไงเละยังไงเราจะไม่รู้เลยประเด็นไหนตกลงอิจมะไหมตกลงประเด็นไหนจะเข้าด่านหนึ่งประเด็นไหนจะเข้าด่านสอง เราได้แต่ยกหะดีษมุสลิมจะแตกเป็น73แต่ตอบคำถามไม่ได้เราทำยังไงถึงจะออกจากอะลิสุนนะห์ตอบไม่ได้กันสักที ยกหะดีษมาไม่รู้กี่ปีมุสลิมจะแตกเป็น73กลุ่ม แต่ตกลงเวลาถูกถามแล้วยังไงอ่ะยังไงอ่ะถึงจะออกจากอะลิสุนนะห์มีอะไรตัดสินมีอะไร1 2 3ว่ามาสิทำแบบไหน งงมาไม่รู้กี่ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องขจัดความงงออกไปสรุปง่ายๆคือคนที่จะออกจากอะลิสุนนะห์เข้าด่านสองก็คือฝืนอุซูลคนที่จะเข้าด่านหนึ่งก็ฝืนอุซูลแล้วจะรู้ได้ไงว่าฝืนอุซูลข้อไหนเข้าด่านหนึ่งฝืนอุซูลข้อไหนเข้าด่านสอง ก็รับความเข้าใจจากอุลามะอะลิสุนนะห์หรือชาวสลัฟที่อยู่หลังยุคซอฮาบะห์ แต่เป็นชาวสลัฟนะแต่อยู่หลังยุคซอฮาบะห์เรารับความเข้าใจจากเขาเขาเขียนตำรามาเราก็อ่านตำราเขา นะครับแล้วก็ เอาความรู้จากตรงนั้นแล้วเราก็มาสอนพี่น้องต่ออีกที ย้ำนะเพราะถ้าพี่น้องเข้าใจตรงนี้พี่น้องก็จะโอเคต่อไปสบายแล้ว ใครเห็นต่างเราไม่ว่าอะไรเห็นต่างได้จริงๆแต่ถ้าใครฝืนอุซูลเดี๋ยวมีเรื่อง เป็นศัตรูแน่นอนถ้าเตือนแล้วไม่เชื่อยังเห็นต่างอยู่เลยอันนี้มาเราจะแยกอารมณ์ถูกเราจะวางจุดยืนถูกเราจะไม่สเปะสปะไปด่าคนนั้นดูถูกคนนี้แสดงความเป็นศัตรูสเปะสปะมั่วซั่วไปหมดทั้งที่เรื่องที่อิสลามไม่อนุญาตให้ไปแสดงความเป็นศัตรูเรามั่วซั่วไปหมด นะครับฝากพี่น้องเอาไว้เอาเดี๋ยววันนี้อาจารย์อามีนจะมาสอนอุซูลข้อใหม่หรือเปล่า เรื่องอะไรยังไงเอาอาจารย์เชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อาจารย์ชริฟตอนที่ผ่านมาเราพูดถึงลำดับ ของการเรียงลำดับความประเสริฐนะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงความประเสริฐ
อืม
จะต้องเรียงให้อบูบักรประเสริฐรองจากนบี
ครับ
อุมัรคนที่สอง ส่วนอุสมานกับอาลีนั้นเอาไปว่าสูสีกัน
สูสีอ่ะย้ำอีกที
ใครจะเอาขึ้นเอาลงก่อนระหว่างสองท่านนี่ก็แล้วแต่เห็นต่างได้แต่ว่าทัศนะที่ดูเหมือนจะมีน้ำหนักกว่าก็คือให้อุสมานนำหน้าอาลีในเรื่องความประเสริฐ
เห็นต่างได้ คือ อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่า มันสอดรับกับการกระทำของซอฮาบะห์
อืมครับ
เพราะว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้น เขาได้ผลักดันให้อุสมานขึ้นเป็นคอลิฟะห์ก่อน นะครับ
ก่อนท่านอาลี
ก่อนท่านอาลีนั่นหมายความว่าโดยรูปกายและท่านอุสมานอาจจะมีบางอย่างที่เด่นกว่านะครับ
ครับ ที่ประเสริฐเด่นกว่า
นี่คือการลำดับ เรื่องของความประเสริฐแต่ถ้าลำดับเรื่องของตำแหน่งทางการเมืองตำแหน่งของการเป็นผู้ปกครองก็ต้องเรียงดังที่เราเคยเรียนกันมาอบูบักรคนที่หนึ่งอุมัรคนที่สองอุสมานคนที่สามอาลีคนที่สี่ใครเอาอาลีนำหน้าอุสมานหรือนำหน้าสามคนนั่นแหละ
เรื่องความประเสริฐ คอลิฟะ อืม อืม
ก็หลง
หลง
ใครเอาอุสมานนำหน้าสองคนแรกก็หลงใครสับหัวสับไปสับมาอย่างเงี้ย
ก็หลง คือสลับกันอะหลงเลยหมดเลยอืม
หลงหมดเลย นะครับ
ครับ
นี่คือ ลำดับของอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เพราะใครไม่เรียงตำแหน่งการปกครองเช่นนี้ถือว่าออกจากอิจมะไป
ครับ อืมฝืนอิจมะ
ฝืนอิจมะฝืนมติเอกฉันท์นี่แหละครับเรื่องอิจมะนั่นนะ
อืม
ซึ่งถ้าใครทำอย่างนี้ก็เท่ากับว่าห
อืม
ลงออกไป
ครับ
นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นใครก็ตามที่ทำการวิพากษ์วิจารณ์สี่ท่านนี้ในทางหนึ่งทางใดก็หลง
อืมอาจารย์เดี๋ยวอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเนี่ย
ใช่ก็ต่อกันมาครับอาจารย์ชริฟ
คืออยู่ในเกี่ยวกับสี่ท่านนี้แต่ว่าในเรื่องการวิจารณ์ละ
ใช่ ใช่นะครับใครทำการวิพากษ์วิจารณ์ก็ถือว่าหลงนะครับ
วิจารณ์ไม่ยากเลยอาจารย์ไม่ได้เลย
ไม่ได้ วิจารณ์ในทางลบไม่ได้เลย นะครับฉะนั้นใครจะมาประชาธิปไตย
อ๋อ เออเสรีภาพเราต้องวิจารณ์ได้
ในเสรีภาพว่าต้องวิจารณ์นะมาเรียนแบบพวกโมเดิร์นเนี่ยระวัง
อ๋อ
เนี่ยเรียนไปเรียนมาหลงมาถึงเรื่องนี้ก็
แล้วมีไหมคนวิจารณ์
มีนะครับ
อืม
อาจารย์ชริฟท่านอิหม่ามอะห์มัดก็ดีท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ก็ดีนะครับได้เคยพูดโดยใช้สำนวนประมาณว่า มันตออานะฟีคิลาฟะวาฮิดิมมินฮาอุลาอิฟะฮุวะอัฎลลุมินฮิมาริอะห์ลิฮิ
อืม
ก็คือใครก็ตามแต่ที่ตำหนิติเตียนสี่ท่านนี้ นะครับ เขาคนนั้นก็เป็นพวกหลง
หนึ่งในสี่ท่านเนี่ยคน
ใช่หนึ่งในสี่ท่านนี้เนี่ยคนหนึ่งคนใดก็ได้นะครับ
แต่เขาตำหนินะ
หลง ยิ่งกว่าลาที่มันเลี้ยงซะอีก
อ๋อโอ้โห
นะครับ
นี่หนักเลยนะ
ก็คือหลงยิ่งกว่าไอ้ลาเนี่ยแต่ว่า
ภาษาอาหรับนี่ใช้คำว่าลาเนี่ย
ใช่ฮิมาร์เนี่ย
ภาษาไทยควาย
ควายโง่กว่าควายนี่พี่น้องอันนี้จริงๆนะครับนี่สลับเขาว่ากันอย่างนี้นะ
โง่ เราพูดแบบนี้เลยอ่ะ
เนี่ยคำพูดอิหม่ามอะห์มัด
ขอโทษนะหลงยิ่งกว่าควาย
มีอย่างเงี้ย ใช่
นี่ถ้าพูดลาเป็นควายนะ
คือบ้านเราด่าว่าโง่ยิ่งกว่าควายนี่ก็เจ็บแล้วนะแต่โง่นี่ไม่หลงนะอันนี้ด่าหลงยิ่งกว่าควายอีก
เจ็บ โอ้โหนี่แต่สลับเขาใช้ภาษาอาหรับเขาใช้ลาแทน
เขาใช้ลาเพราะว่าคนอาหรับเนี่ยควายยังไม่ใช่สัญลักษณ์ของความโง่
เขา <laughs> ใช่ใช่
ไปว่าควายก็อาหรับก็งงพูดอะไร
เพราะฉะนั้นนี่ไม่หยาบนะไม่หยาบเลยนะบอกไว้ก่อนนะ
ใช่ ไม่หยาบนะพี่น้องต้องทำใจนะนี่แหละมารยาท นี่
พูดถึงความหลงไม่หลงเนี่ยต้องทำอารมณ์อีกแบบนะ
ใช่ ต้องทำอารมณ์อีกแบบนะครับไม่ใช่ว่าโอ้สองคนนี้แรงมาด่าควายออกทางทีวี
อืม อืม นี่เราพูดตำราซาลัฟอาจารย์อ๋อเหรอ
ใช่ เนี่ยคือด่าชีอะห์ไง
อืม
ชีอะห์เนี่ยฉะนั้นชีอะห์เนี่ยหลงยิ่งกว่าควาย
อืมนี่เปลี่ยนลาเป็นควายให้มันเหมาะกับบ้านเรา
นะเปลี่ยนลายเป็นควายนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าลามันดูไม่
มันดูไม่ คือสลัฟที่เขาใช้คำพูดนี้เขาต้องการจะให้มัน
ให้มันแรง
แรง
นะครับ
เราก็เลยต้องเปลี่ยนหน่อยแหละ
ก็ต้องเปลี่ยนให้มากกว่าควายอย่างเงี้ยนะ
เออ <laughs> ต้องเปลี่ยน
ฉะนั้นกลุ่มใดก็ตามแต่ที่หลงเนี่ย
อืม
ไม่แรงนะครับถ้าจะตำหนิว่าควาย
ใช่มีห
ไอ้พวกไอ้ควายอะไรเงี้ยเพราะว่า
ลักฐานจากชาวสลัฟ
อัลกุรอานเปรียบเปรยไม่ใช่เหรอ
ลา
คนที่ไม่รับสัจธรรมนั้นเหมือนลาที่แบกหนังสือ
อื
บ้านเราก็คือลาควายที่ไถนาอยู่
ม นี่เห็นไหม
นี่
เปรียบบ้านเราให้มันให้เห็นภาพเลยอ่ะ
ใช่เปรียบบ้านเราใช่วัฒนธรรมอื่นก็อาจจะเป็นช้าง
เออเป็นอะไรที่
ม้าอะไรไม่เราไม่รู้ใช่
เขารู้กันอ่ะอืม
นะครับก็มันควายนะครับ
โอ้เนี่ยกุรอานนะที่พูดเนี่ยลาแบกหนังสือในกุรอานนะ
ใช่ เช่นพี่น้อง คนอาหรับเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าไอ้ตัววรนุชเนี่ย
อืม
มันเป็นคำด่าตรงไหน
เออ
ถ้าไปด่าไอ้ดอบ
อัลลอฮ์
มันก็อะไรว่าไอ้ดอบก็กินอยู่เนี่ยนะแต่บ้านเราเนี่ยอะไรที่มันคล้ายๆน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะ
ใครจะไปซึ้ง แต่ ถ้าไปพูดโอ้โหขึ้นเลย
พระคนใต้เนี่ยอันนี้ไม่หยาบคายนะพูดตามศัพท์เพราะไม่มีศัพท์จะเรียกจริงๆ
อืม
คนใต้เนี่ยเขาจะแบ่งคำว่าแลนจะได้ไปจากแลนไหม
แต่แค่ตัวที่มันเลื้อยแบบ
ใช่
นั่นนะ
คือคนใต้เขาก็จะแบ่งกันระหว่างแลนกับตัวเงินตัวทอง
อื
นะครับก็จะแบ่งประเภทกัน
มแต่ อ๋อมีกับมีแบ่งนะ
ก็จะแบ่งกันคนที่เป็นคนพุทธนะเขาก็จะบอกว่าแลนเนี่ยกินได้
อืม
แต่เฮียนี่กินไม่ได้นะครับเพราะว่าแลนเนี่ยมันจะนิ่มนุ่มนิ่มกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเงินตัวทองหรือที่คนใต้เรียกเป็นหยาบๆว่าเฮียเนี่ย
อ๋อ อ๋อเขา เฮีย
ก็คือเขาจะไม่กินกัน
อืม
ฉะนั้นใครที่มาบอกว่าเฮียกินได้นี่ ไม่ใช่เลยนะพี่น้อง
เออไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่อะมันจัดเป็นประเภทมันกินไม่ได้
ตามมันกินซากสัตว์มันกินอะไรนะ
นะครับ และถ้าพลาดก็ยอมรับไปตรงๆไม่ต้องจะมา
ยอมรับไปเออ
เลี้ยวไปเลี้ยวมามี
เรื่องนี้ไม่
คนถามคือเราก็ต้องเรื่องนี้
คือเรื่องนี้ไม่ใช่รุนแรงอะไรนะเออ
ใช่แต่มันก็ต้องกล้ารับนะครับคือถ้าเรารู้ว่าตัวเองผิดจะไปดันทุรังเนี่ยเราเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
เออไม่ใช่รุนแรงอะไร อันนี้สำหรับเขานะอัลลอฮ์ในเรื่องใหญ่
สำหรับเขาเนี่ยนะกับอัลลอฮ์นะครับ
นะอัลลอฮ์ในเรื่องใหญ่อ่า
ทีนี้เวลามีคนมาถามว่าตกลงเนี่ยเฮียกินได้ไหม
อืม
ตอบแบบอัลลอฮ์อาจารย์ชริฟบางทีเซ็งอาจารย์ยาบันผู้รู้ตอบอย่างเงี้ย
ยังไงตอบไง
ตอบว่า เฮียนั้นกินได้
เพราะ
เพราะไม่มีหลักฐานห้ามแต่ที่เขาบอกว่ากินไม่ได้เพราะมันเข้าประเภทตามที่ห้ามตอบอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวยังไงงงเพราะมันที่ห้ามเพราะเข้าประเภทที่ห้ามแต่ไม่มีหลักฐานห้ามอ้าวแล้วตกลงไอ้ประเภทที่ห้ามคือ
งง ตอบกัก ตอบเพื่อเซฟตัวเองตัวเองเคยตอบว่าเฮียเนี่ยกินได้
อืม อืม อ๋อแต่ว่ามาตอบตอนหลังมัน
แล้วโดนด่าอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่ไปบอกว่าตัวเงินตัวทองกินได้เนี่ย
อืมอืม
ไปใช้หลักว่าไม่มีหลักฐานห้ามนะครับทีนี้พอโดนตอบโต้กลับ
อืม
จะถอยไม่ถอยก็ไม่ทราบแล้วก็มาตอบสองแบบ
ตอบสองแบบอีก
ตอบสองแบบอีกว่า
สองแง่สองง่าม
สองแง่สองง่ามว่าแต่ว่าที่ว่ากินไม่ได้เพราะมันเข้าประเภทที่ห้ามแล้วตกลงจะเอาอันไหน
จบคงจะห้ามไม่ห้ามเนี่ย
ท่านจะเอาอันไหน
อืมนั่นน่ะสิ
นะครับแล้วไอ้ที่ว่าห้ามเนี่ยใครห้าม ที่อนุญาตใครอนุญาตพูดให้ชัด
อืม
นะครับเรื่องศาสนาเนี่ยต้องกล้านะครับอะไรได้ก็ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้
นี่เนี่ยเลยอาจารย์ไอ้สูตรกุรอานหะดีษอย่างเดียวเนี่ยอย่างที่เราบอก
เนี่ย เป็นอย่างนี้
ในสูตรกุรอานหะดีษอย่างเดียวเนี่ยเวลาถูกคนรู้กว่ามาแย้งอะนะ
สุดก็อ่านอย่างเดียว ใช่ก็เลยรวนไง
ก็เลยไม่รู้จะ
เห็นไหม
ทำไมกล้ายอมรับผู้ชายจริงก็จะตอบสองแง่สองง่าม
ใช่ นะครับ
คือไม่เรื่องใหญ่ยอมรับไปเลย
ฉะนั้นในอิสลามเนี่ยการตำหนิว่าหลง
พลาดไป
เป็นลาชาวบ้านเราก็เป็นควายเนี่ยถือว่าไม่ถือว่าเป็นการกระทำของบรรดาสลัฟ
อืม อืม
บางคนเนี่ย มาแก้ตัวว่าโอ้สลัฟเขามีความรู้เขาด่าด้วยเราเนี่ยยังไม่มีความรู้
นั่นเดี๋ยวเราก็อ่านจากเขาเราอ่านจากคำพูดเขาเลย
ประมาณว่าสลัฟเขามีสิทธิ์ด่าเพราะเขาอลิมแล้วเรานี่ยังไม่อลิมเกี่ยวกันตรงไหน
เดี๋ยวไอ้อันนี้คือตั้งกฎเองวะเนี่ย
เนี่ยตั้งกฎเองมันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย
นี่เห็นไหม ถามนะอันนี้กฎนี้สารับตั้งไว้เหรอถ้าคุณไม่มีความรู้คุณห้ามพูดข่าวควายนะ
นี่ ใช่ <laughs> ไปเอามาจากไหนเนี่ย
คุณเองก็มั่วแล้วตั้งกฎเองแล้ว
ตกลงอายะกุรอานที่อัลลอฮ์ประณามพวกกาเฟรมุชริกีนว่าเป็นลา อายะนี้บรรดาซอฮาบะห์อาวุโสเท่านั้นใช่ไหมอ่านได้ซอฮาบะห์ชาวบ้านอ่านไม่ได้เดี๋ยวอินอีกไปด่าเขา
เออ เออนั่นน่ะสิอัลลอฮ์บอกหลงยิ่งกว่าสัตว์
ใช่นี่ไง
วันฮุมอัฎอลหลงยิ่งกว่าสัตว์
คือเวลาเราอ่านอัลกุรอานเราต้องดูบริบทของบางโองการด้วย บางโองการมันลงมาเพื่อพูดกับกาเฟรที่ใสซื่อบริสุทธิ์
อืม อืม อืม
บางโองการมันแรงมันต้องพูดกับกาเฟรที่สอนแล้วมันดื้ออย่าอบูละฮับเนี่ย
อืม อืม
สมมติเราอ่านอายะกุรอานบอกว่าจะลงนรกกันแขวนมัดคอเลยต่อมีอะไรกัน
อืมอืม
ไหนอะเพราะตรงไหน
นั่นน่ะสิ
เพราะตรงไหนนั่นแจกนรกนบีอ่านอายะนี้บอกอบูละฮับแล้วเองเตรียมลงนรก
นะ แต่อาจารย์
แต่พอสมัยนี้จะเอาฟะกูลาละฮู
เราเกาลันเกาลันอะไรยี่นั่น
ไลยีนา ฟะกูลาละฮูเกาลันไลยีนานะครับ
อืมพูดน้ำนิ่ม
ผมนิ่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 ม
คืออาจารย์อันเนี้ยเราเนี่ยพูดในกรณีอาจารย์พี่น้องออกบางคนมองในแง่ดีกับไม่ดีกับเรานะเพราะไอ้มีกับเชริฟมุสายมีคนอยากจะมาเรียนรู้ศาสนาเห็นหลงมามันด่าเลยแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่
คือพี่น้องอยากเข้าใจอย่างนี้ได้ไหม
อย่าเข้าใจอย่างนั้น
คนที่เขาเจตนาดีจะอยากจะมาเรียนรู้อะไรถูกอะไรผิดนี่อายะนี่ก็ต้องใช้กับเขา
ใช่แต่นี่คือสอนหมดแล้วแล้วก็แถแล้วก็ดื้อ
อันนี้สำหรับคนดื้อ
แล้วก็ไปบิดแล้วก็แก้เกี้ยวอะไรมันต้อง
อีกบริบทหนึ่งอีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ เหมือนเวลาเราว่าชีอะห์อ๋ออิน พี่น้องเนี่ยอ๋อชีอะห์มันเลวมันกินอุจจาระอิหม่ามมันมุตอะห์
อิน อ๋อที่ อ๋อเหรอ
เนี่ยพอเรื่องชีอะห์เป็นอย่างเงี้ยแต่พอไปเรื่องอิควาน
เออ อ่า เราทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่มีฮิกมาเลย
เราต้อง ไม่มีฮิกมะห์เลยอย่าไปด่าเขาสิแล้ว
เห็นไหม
เนี่ย
เวลาตัวเองมีผลประโยชน์มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างเงี้ย นะครับฉะนั้นอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยคาดโทษผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ คนหนึ่งคนใดจากสี่ท่านนี้ นะครับมีไหมวิพากษ์วิจารณ์
อาจารย์บ้านเรามีไหมเนี่ย
มี
บ้านเรานะไม่เอาต่างประเทศนะเอาคนไทยอ่ะ
บ้านเราเนี่ยถ้าสี่คนเนี่ยยังก็จะมีแค่พวกชีอะห์
อ๋อ
จะมีแค่พวกชีอะห์
แต่อาจารย์ตามหลักแล้วที่ผมศึกษามาไม่ใช่สี่ท่านนะถ้าวิจารณ์ซอฮาบะห์คนอื่นด้วย
ซอฮาบะห์ทั้งหมดด้วยแต่ว่าตอนนี้สโคปสี่คนนี้ก่อน
ทั้งหมดนะ อ๋อโอเค
นะครับ บ้านเราเนี่ยสี่คนนี้ยังไม่ค่อยกล้ากันยังไม่ค่อยแตะแต่คนที่ห้าหลังจากเนี้ยจะมีแล้ว
อืม อ๋อ
ก็คือมุอาวิยะห์
อ๋อโอ้แต่
แต่ว่าถ้าในโลกอาหรับที่วิจารณ์
สี่หนึ่งในท่านเนี่ยสี่หนึ่ง
สี่ท่านเนี้ย หนึ่งในท่านเนี้ยก็จะมีอุสมานโดนวิจารณ์และคนที่วิจารณ์นั่นคือซัยยิดกุตุบผู้นำสุดที่รักของกลุ่มอิควาน
เดี๋ยวซัยยิดกุตุบวิจารณ์ท่านอุสมาน
ซัยยิดกุตุบวิจารณ์นะครับรายละเอียดเรื่องนี้ต้องอ่านหนังสือเชคโรเบียถ้าไม่เชื่อผมเชิญโหลดแล้วก็ ตอบเอาเองแล้วกัน
ดูหลักฐาน
ดูหลักฐานอยู่ในหนังสือเหล่านั้น ซัยยิดกุตุบวิจารณ์อุสมานว่ายักยอกทรัพย์ก็ดี
โอ้โห
ช่อราชบังหลวงแต่งตั้งติดสินบนข้าราชการเหมือนตำรวจที่โดนจับที่ตอนนี้เนี่ย
คือ จะสมมติเราจะเข้าข้างซัยยิดกุตุบเขาซัยยิดกุตุบไม่รู้มันฮัดไม่รู้ว่าจะต้องมีจุดยืนยังไงเกี่ยวกับซอฮาบะห์
คือมันมีการระบุแล้วว่าท่านเชคอะห์มัดชากิรมุฮัดดิสเนี่ยได้เตือนซัยยิดกุตุบแล้ว
ไม่รู้ เอาเดี๋ยวร่วมสมัยกันนะ
ร่วมสมัยแต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาเตาบะห์ไม่มีหลักฐานว่าซัยยิดกุตุบเตาบะห์นั้นนอกจากพวกแก้เกี้ยวอิควานฝังหัวกับซัยยิดกุตุบ
อ๋อ ทำไมอ่ะแก้เขี้ยว
ตาซุบจนตาบอดเนี่ยไปแก้เกี้ยวว่าซัยยิดกุตุบเตาบะห์เตาบะห์จากไหน
เดี๋ยวเอาหลักฐานจากไหน
อาจารย์ชริฟหนังสือซัยยิดกุตุบที่วิพากษ์วิจารณ์ท่านอุสมานเนี่ย
อืม
ฉบับพิมพ์ครั้งที่หนึ่งเนี่ย
อ่า
เอ่ยชื่ออุสมาน
อ่า
ว่าหลงอย่างนี้
เอ่ยเลย
พอฉบับครั้งที่สอง เปลี่ยนมา มีผู้ปกครองในโลกอิสลามคนนึงไม่เอ่ยชื่อ
อ๋อตัดชื่อออกแล้ว
ตัดชื่อออกเนี่ยเตาบะห์
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนื้อเรื่องมันอยู่อัลลอฮ์ใช่
ก็วิจารณ์ เหมือนเดิมอาจารย์เพียงแต่ไม่ด่าชื่อไม่เอาชื่อ
เพียงแค่ไม่ออกชื่อ
เออ
อัลลอฮ์พี่น้อง
ตะบัดตรงไหนเนี่ย
บางครั้งเวลาผมวิจารณ์ผู้รู้บางคนหลงพี่น้องก็รู้ว่าผมหมายถึงใคร
เออ
จะบอกผมเตาบะห์แล้วไม่ด่าแล้ว
ไม่ได้บ้าเนี่ยบ้าแล้วอย่างงี้
นี่เหมือนเวลาผมบอกมีคนคนหนึ่งเชื่อว่านบีซามีพ่อพี่น้องที่อยู่ในวงการก็รู้ผมหมายถึงใคร
อ๋อ อืม รู้ว่าใคร
จะมาบอกว่าผมเตาบะห์ไม่ได้ว่าคนนู้นผมไม่ได้เอ่ยชื่อ
ต่อบาแล้วเขาไม่เอาชื่อไม่เอาชื่อนะ
ไร้สาระ
ไร้สาระอ๋ออีกวันแก้แบบนี้
อีควานแก้อย่างนี้
อัลลอฮฺอักบัร
เป็นครูบาอาจารย์แล้วบางคนเนี่ย
นี่ท่านแต่
แก้อย่างเงี้ยไปประชุมก็ตั้งคูเวตก็ยังมาแก้เกี้ยวกันอย่างนี้อีก
อย่างว่าอาจารย์ว่ามีตาซุปฝังหัวนะ
อาซุบฝังหัว
ฝังหัวอย่างที่ว่าถูกแล้ว
จนเหมือนเชคมุกบินบอกไง คนเมื่อเป็นอิควานนั้นวาญิบต้อง
โง่
โง่เชคมุกบินว่านะครับ
อันนี้เราไม่ได้พูดนะ
เราไม่ได้พูดนะครับ
อุลามะเชคมุกบิน
ใช่บินฮาดีอาจารย์ของใครบางคนในประเทศไทยนี้
อาจารย์ปู่ของใครบางคนในประเทศ
นะครับเป็นอาจารย์ปู่บางคนเป็นอาจารย์จริงๆเลยนะครับด็อกเตอร์บางท่านที่จบจากมะดีนะห์เนี่ยเป็นลูกศิษย์เชคมุกบินอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์แต่ทำไม
ขอชื่นชมมากที่ได้มีโอกาสเรียนในเชคมุกบิน ครั้งหนึ่งในเชคมุกบินเนี่ย สอนอยู่ และสไตล์อิควานชอบส่งสายลับไปนั่งฟัง
โอ้โห
เหมือนผมบรรยายที่พญาไทเมื่อคืนก็มีอิควานมานั่งฟังอยู่คนสองคนนะครับ
อ๋อจริงอ่ะอ๋อ
ส่งสายลับไปนั่งฟังมันไปฟังเชคมุกบินว่าจะได้เอาไป
มันจะ เออ
เล่าเลยจะได้ทำแผนนู่นแผนนี่ต่อเชคมุกบินรู้ก็เลยเรียกมาเดี๋ยวจะบอกอะไรให้และเขียนในหนังสืออิควานโง่อ่าน
แล้วเชคมุบิ นรู้ อัลลอฮ์
เชคมุกบินยื่นกระดาษเลยเนี่ยอิควานมันโง่
ที่เชคมุกบินนะไม่ใช่อามีรลอนานะ
เชคมุกบิน ใช่คือผมก็ไม่ได้ว่าจะเอาสิ่งเหล่านี้จะมาด่าแต่ว่าถ้าพี่น้องฟังผมโต้อิควานผมไม่เคยด่าว่ามันโง่อะไรผมไม่เคยออกนะครับนี่เล่าให้ฟัง
นี่ว่ามีแบบนี้
มีแต่อิควานนะครับที่ว่ามันเป็นยิวหางหมา เนี่ยมีแต่อิควานว่าในสื่อเขาหางหมาเป็นยิวแล้วก็จะไปใส่ร้ายผมลับหลังก็เต็มไปหมด
นั่นแหละ
นะครับแต่นี่เราให้ฟัง
ว่าอุลามะพูดแบบนี้
นะครับว่าต้องทำใจนะครับว่าถ้ามีการตำหนิวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงเนี่ย
อืม
นั่นคือแนวทางสลัฟอย่างหนึ่งด้วย
อืมใช่
นะครับ
แล้วพี่น้องผมย้ำอีกทีนะไม่ใช่ว่าใครที่เขาจะอยากจะรู้ความจริงมาหาอามีนลอนามาหาจาริบวงศ์เสงี่ยมแล้วเราจะใช้อารมณ์แบบนี้นะไม่ใช่นะครับอันนี้มั่วแล้ว
ใช่ ไม่ใช่ พี่น้องเนี่ยถ้า วัลลอฮีเลยถ้าพี่น้องได้เคยเห็นตอนที่ชีอะห์มานั่งคุยกับผม
พี่น้องก็รู้ดี อืมอืม
พี่น้องจะเห็นเลยผมจะพูดอีกแบบ
อ่า
แต่เวลาผมโต้ผู้นำชีอะห์ที่ยกหะดีษตัดต่อ
อืม
ด่าซอฮาบะห์แสบทั้งนั้นที่สัจธรรมมาถึงบางทีผมก็ต้องด่าไปไอ้หมีควายมั่งไอ้อะไรมันก็ต้องด่ามั่ง
อันนี้อีกอารมณ์หนึ่ง
นะครับอีกอารมณ์เพราะมันดื้อ
มันดื้อใช่
นะครับ
ใช่ ฝากเอาไว้หมดเวลาแล้วเดี๋ยว
ครับ
เรื่องวิจารณ์ซอฮาบะห์นี่ไม่จบนะ
ครับ
อันนี้พูดถึง4ท่านเนี่ยใครวิจารณ์นี่สโคปเลย4ท่านหนึ่งเนี่ยใครวิจารณ์1ใน4นี่เนี่ยออกจากอะลิสซุนนะห์ไปเลยและอาจารย์มีบอกว่าอุสมานท่านอุสมานเคยถูกวิจารณ์โดยซัยยิดกุตุบนี่แหละแล้วเช็ครบ
ท่านอุสมานีโดนวิจารณ์จากอบุลอาลาเมาดูดีด้วย
เห็นไหม
พอกันทั้งคู่เลยแกนนำอิควานทั้งคู่เลย
กันทั้งคู่แต่ว่าซัยยิดกุตุบเนี่ยมีหลักฐานว่าอุลามะไปเตือนเขาแล้วแต่ว่ายังไม่มีหลักฐานกลับตัวตอบัต เพราะว่าการกลับตัวตอบัตในเรื่องนี้ในเรื่องด่าน1กับด่าน2นี่ตอบัตส่วนตัวไม่ได้นะตอบัตส่วนตัวโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้สอนสาธารณะแล้วมาเพี้ยนสาธารณะแล้วจะมาตอบัตส่วนตัวเนี่ยอันนี้ไม่พ้นนะครับต้องตอบัตสาธารณะคนจะได้รู้ว่าตัวเองสอนหลงๆไว้อ่ะฝากไว้เพียงแค่นี้หมดเวลาอีกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในตอนต่อไปนะครับกับเรื่องซอฮาบะห์เหมือนเดิมยังไม่จบวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์